ผู้ที่ต้องการจะออมเงินนะครับเพื่อใช้ในวันเกษียณเนี่ยนะ แล้วก็รัฐก็ช่วยเติมเงินให้ออมให้ด้วยนะครับ
ใช
แล้วก็พอเข้าไปอยู่ในกองทุนนี้กองทุนนี้เขาเอาไปลงทุนได้ผลประกอบการได้กำไรมาก็มาแบ่งปันให้กับสมาชิกกองทุนซึ่งตอนนี้มีเงินอยู่
่ ค่ะ อืม
เก้าพัน กว่าล้านสมาชิก สองล้านห้าแสนกว่าคนที่เป็นสมาชิกกองทุนเงินออมแห่งชาติ
ค่ะ
คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมาชิกกองทุนเงินออมแห่งชาตินะมีสัญชาติไทยเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่
อืม
สิบห้าถึงหกสิบ ปี ไม่อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญอื่นของรัฐไม่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ
อืม
อะไรพวกนี้นะไม่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า นะครับมีมาตรา สี่สิบ ได้แต่ต้องเป็น สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งคือเสีย เจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็น สี่สิบ ทางเลือกที่สองกับสามนี้นี่สมัครกอชไม่ได้เพราะถือว่ามีสวัสดิการตรงนั้นได้อยู่แล้วนะครับทีนี้กอชนี่ถ้ามาตรา
อืม อืม
สี่สิบ นี่ก็ต้องเป็นทางเลือกที่หนึ่งสิทธิสิทธิการได้รับการเงินสมทบจากรัฐบาลเมื่อสมาชิกส่งเงินออมสะสมรัฐบาลจะสมทบเงินเข้าบัญชีของสมาชิกกช ในเดือนถัดไปโดยจะสะสมเงินให้ตามช่วงอายุของสมาชิกครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี สะสมเงินเข้าไปในกองทุนนี้เนี่ยจะได้รับเงินสมทบจากรัฐสมทบทุนจากรัฐบาลเนี่ย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมแต่ไม่เกินหกร้อยบาทต่อปีรัฐให้หกร้อยต่อปี
อืม
ถ้าอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีเราสมทบเข้าไปรัฐสมทบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมแต่รัฐจ่ายเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปีไม่เกินนี้สูงสุดนะครับถ้าเราอายุห้าสิบถึงหกสิบ ปีเป็นสมาชิกกองทุน
ค่ะ
รัฐจะสมทบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินสะสมแต่ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี
ค่ะ
สะสมเข้าไปเพราะงั้นเราก็สะสมวันละสิบห้าบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือปีหนึ่งสักพันหนึ่ง
อืม
นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คือสูงสุดนะต่อปีก็คือออมมาไว้ครับแล้วเงินนี้ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมดเขาก็พอเราพอหกสิบปั๊บเขาก็จะมาเลียมาเฉลี่ยจ่ายเป็นบำนาญให้
อ๋อ
นะครับฝากไว้นานก็ได้นานฝากได้น้อยก็ได้น้อย
มันเหมือนฝากให้ตัวเองเนี่ยแหละเนาะ
สมมติว่าเราแค่อายุสมมติว่าตอนนี้ตอนนี้ห้าสิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็หกสิบครบกำหนดใช่ไหม
อืม
อ่าก็พอเฉลี่ยมาเป็นบำนาญได้ต่อเดือนแล้วปั๊บเนี่ยก็มันได้น้อยไง
ค่ะ
เพราะว่าเราเพิ่งฝาก
ค่ะ
แต่คนที่ฝากไว้นานนี่ก็จะได้ไปตลอดอย่างสมมุตินี่เขายกตัวอย่างว่าถ้าสิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็ฝากเงินเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญไว้วันละสิบห้าบาทนะสิบห้าปีวันละสิบห้าเมื่อเกษียณอายุหกสิบปั๊บเนี่ยคุณจะได้เดือน
ค่ะ
สามพัน
โอ
จนกันต้ลอดชีวิตนะ
อ๋อก็ไม่น้อยนะเดือนละสามพันน่ะ
เห็นไหม ไม่น้อยไม่น้อยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกองทุนเงินออมแห่งชาติได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปที่กองทุนนะนะไปผ่านจุดที่เขาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม
อินเทอร์เน็ตมัน หายเสียแล้วนะครับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็กองทุนเงินออมแห่งชาติ
อืม
นะครับแต่นะผมหาเบอร์ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครที่สนใจก็เรียนเชิญเลยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ว่าคนไม่ค่อยออมไงน้องน้องฝนนะ
จริงๆต้องแบ่งสัดส่วน บางคนนี่เขา
อืม
เอ่อก่อนที่ยังไม่มีครอบครัวเขาก็ต้องออมให้ตัวเองด้วย ส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับสุขภาพก็มี
ครับ ไปที่ธนาคารออมสินนะคลังอ่ะเออเนี่ยเนี่ยนะไปสมัครได้เลยนะครับกองทุนเงินออมแห่งชาติ
ใช่ก็ เออ อืม ค่ะ
นะครับ